นี้ผมไม่ว่างจริงขอโทษทีขอโทษทีพี่พรเขาก็ไม่ว่างนะครับคนที่ดูแลอย่างแม่หนึ่งเขาก็ไม่ค่อยว่างนะครับเขาไม่รู้หรอกเพราะว่าทุกคนมาเป็นเพื่อนผมหมดถ้าตั้งกลุ่มแล้วมันก็ยกเข้ากันไปเข้ากันมามันก็เป็นกลุ่มซ้ำนะครับคนที่เคยเข้าก็จะเข้าทุกกลุ่มไม่ได้นะครับข้อมูลมันเหมือนกันเดี๋ยวว่าเออ มันก็เต็มอยู่ดีถ้าถ้ากลุ่มซ้ำกันมันก็จะเต็มอยู่ดีผมเลยบอกว่าเดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผมดูให้ใจเย็นใจเย็นขอโทษทีนะครับแป๊บนึง เปลี่ยนนายยังไม่มาครับเปลี่ยนนายจ้าจะกลับบ้านนะครับเดี๋ยวรับกลับบ้านนะครับเพราะว่าจะมาเช้าพร้อมพวกผม นะเดี๋ยวดูรอดูเปลี่ยนนางหน่อยนะ รอดูเปลี่ยนนางหน่อย บางคนก็อยู่สองกลุ่มเลยนะ ผมเลยบอกว่า ขอตัวสักครู่เชิญครับคุณแอนเชิญครับ นะสวัสดีครับตั้ง ตั้งรอไหมตั้งอะไรรอจ๊ะ พ่อไปรับมายังยังไม่มาครับวันนี้ไม่ได้นะไม่ได้มาไม่ได้มาไม่ได้มาเปลี่ยนนายไม่ได้มานี่ พี่ท้อไปจอดนี่ ยาวเขาขยับแล้วมีปลั๊กพ่วงไม่ต้องกลัว ไฟไม่พอ ฮะ ดีดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวไฟมาตั้งให้ดู
ดีไหม ใช่
เดี๋ยวดูฝนก่อน
ไม่ไม่เดี๋ยว ทิศเอาโลมา
พระโขนงศูนย์หนึ่งกองอำนวยการมสองเลย
พ่วงโล
อ๋อนี่มาเนี่ย ไม่แยกตรงนี้ได้เอาไวมาแยกให้
วสองกำลังการ
อ๋ออันนี้อันนี้ไฟอย่างไหนอันนี้ไฟอย่างไหน
นี่ไปตรงนี้
ไฟตู้ใช่ไหม
ไปตู้
ช่วงนี้
เดี๋ยวนี้ไปนู่นไงไป
เอาลงไปดีกว่าเพื่อ
ร้อยยี่สิบเก้าใน
อะ
เพื่อผมฝนตกไง
ใช่ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวผมจะมาตั้งนี้ดวง
ได้ครับ
ช่วงนี้
ยังครับยัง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 ใครตอบให้ผมทีนะบางทีผมไม่อ่านเดี๋ยวเขาจะอารมณ์เสีย
เก้าครับ รอรับลูกค้า
ผมยังไม่ได้ไปรับนะครับยังไม่มีวันนี้ไม่ได้ไปรับนะครับวันนี้ยังไม่ได้ไปรับมานี่เดี๋ยวจะรับกลับบ้าน อืม
สองแปดสองแปด สองแปดครับ กองอำนวยการสิบแปดห้าแปด
นะครับ
บางทีน้อยสองสองกองอำนวยการแบบ สองสองว่ามา
ขยันพูดด้วย ขยันพูดด้วยนะ
โอเคเรียกว่าที่หก บางทีน้อยหนึ่งศูนย์กองอำนวยการ
ครับขอบคุณครับ อากาศดีไหมงี้ จริงๆแล้วมันมืดแล้วนะเนี่ย ยอดรับเสียนาย ใช่รับกลับบ้านครับไม่ได้มานี่ครับ
รอรับอยู่ มาก็ได้
ครับนี่พี่ไทยครับพี่ไทยมาแล้ว
เข้ามาปุ๊บก็โทรบอกพี่พี่จะได้เดินมาได้ ไม่มาจอดแล้ว
กองในการ ขนมศูนย์หนึ่ง
พี่จะได้
หัวสองมาหนองศูนย์หนึ่งแกน
โทรตามโทรตามโทรตามครับพี่
ช่วงนี้ มีเม็ดฝนตกปล่อยๆปล่อยๆเริ่มเริ่ม
ทีเดี๋ยวหาอะไรมาคุมด้วยนะคุมปลั๊กด้วยนะ
ทราบรับแจ้งมาแล้วหนองศูนย์หนึ่งแจ้งมีน้ำฝนระดับหนึ่ง ตอนรายการสิบแปดครับ
เอาไว้เอาไว้อันนี้นี่ทิศไว้หน้ารถได้ไหม
แต่ตรงนี้กลางเต็นท์ตรงนั้นแหละปากทางอ่ะถ้าฝนตกต้องกางเต็นท์ปากทางแล้วมั้งเนี่ย
เทียบ ครับ สุดยังสุดแล้วอ่ะ สุดได้ใต้รถเลยใต้รถเลย
โอเค
ที่ที่ที่ใครอยู่ปากทาง
ดึงกลับมา นี่ครับ
ตรงนี้ว่างปากทางว่างตรงนี้ว่าง
เจ้านายนอนนี่ไหมครับ
นอนแล้ว
เดี๋ยวจัดให้ครับตัวนี้ ครับนอนเจ้านายบนนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะได้นอนไหน
น้องเกดเขาจัดให้ที่นู่น
นอนโรงแรมไม่ไม่มีใครนอนนอนผม
ไม่มีเหรอ
ผมพี่ท็อปเขาไม่ได้นอนนี่ ก็ไม่มีก็พี่นอนนี่อะไรมั้ง น้องน้องทัพทิมนอนไหนครับ
เปิดไว้นะปิดก่อนนะเพราะยุงเยอะ
ทัพทิมนอนนี่
อ่า
อ๋อพี่ เจ้านายหน้านอนนี่ นี่ครับรถบ้าน แต่เอ่อพี่ทิศเดี๋ยวเสียบไว้ให้ก่อนเผื่อพี่ไทยเขาเปลี่ยนใจนอนนี่ <laughs> นอนข้างๆคนละคันครับ
เจ็บไปหน่อยดิ
อันไหน
วัดไฟ
มีวัดไฟป่ะมีเรามีที่วัดไฟป่ะเดี๋ยวไปยืมเข้ามาไปยืมเข้ามา
นอน
กองในการ
รีสอร์ทอะ
นอนรีสอร์ทใช่ไหมพี่
ใช่ เปิดรีสอร์ท
ครับ
สองว่าหนองศูนย์หนึ่ง
เดี๋ยวค่อยว่ากันไม่เป็นไรไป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 ไทยเขาไม่แน่นอน
test เสียง test เสียง test เสียง
ฝนตกนะครับเอาเป็นว่าพรุ่งนี้เจอกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับ
นำมาไว้เลยกองรายการเลขรอหก กองรายการสิบเก้าศูนย์หก
อะไรนะ ส่งไอศครีมให้จะได้ มาสิมาสิมาสิใครใครจะส่งมาส่งมาเลยใครอยากเลี้ยงไอศครีมพรุ่งนี้มีไอศครีมเป็นไอศครีมตักนะครับไอศครีมแท่งไม่มีนะถ้าใครอยากเลี้ยงไอศครีมแท่งก็ได้นะครับก็ได้หมดไม่มีปัญหาอยากเลี้ยงอะไรจัดมาเลยนะครับส่งมามาวางกองมาให้ไรดงไรเดอร์มาส่งได้หมดถือเป็นโรงทานแล้วเดี๋ยวบอกผมเดี๋ยวผมจัดการให้ผมหาวางให้นะครับ โอเค ปวดหัวครับปวดหัว <laughs> ต้องเป็นคนปักตะไคร้ใครจะปักตะไคร้
ผมเห็นแล้วเอ
นะใครจะปัก
ตายกินแล้วก็อยากกินนั่นแหละ
เฮ้ยโอ้โหมา โอ้โหมากินได้
ฝนลงครับฝนลง
ร้อยคนอ่ะ สามหม้อนะโอ้โห
โอ้โหข้างหน้าข้างหน้าฝนตกเปล่า ตกนะ
เฮ้ยใครไปยกมาเนี่ย
ผมอ่ะ
พี่ให้มา
อ่า
ถามสจอร่อยไหมต้องถามสจ ทีหลังจะไม่ได้แดกก็เพราะสจเลยแหละไอ้สัส
กินกันทั้งวันครับกินกันทั้งวันตั้งแต่สิบโมงเป็นต้นไป สิบโมงเป็นต้นไปนะครับช่วงเช้าอย่าเพิ่งมารถมันจะติดเพราะว่าแท็กซี่เยอะมากแท็กซี่คันที่หนึ่งมาแล้วอะนะแท็กซี่มาแล้วนะครับใจเย็นๆนะครับ
กลับบ้านไปแล้วแม่
ไปปะ
ฟ้ามืดมากนะครับแบตหมดแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมไลฟ์หาที่จะไลฟ์เพราะ ว่าอะไรหา ที่ยี่สิบแปดนะครับที่นิมิตใหม่ หกสิบสี่ทับสี่ ใครนั่งรถมาเองมีรถตู้นะครับจากมีนบุรีไปลำลูกกาผ่านเส้นนี้ถามเขาเลยว่าผ่านนี้เส้นวิ่งเส้นนิมิตใหม่ไหมถ้าวิ่งเส้นนิมิตใหม่
ไอตัวสี่ออมันใช้เฉพาะฝาผนัง
นี่นะครับ
ฝามาตั้ง
ทิศเหลียวจ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวก เฮ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทีเด็ดทีเด็ดบอกเดี๋ยวมากินไข่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ ไม่ได้หากินง่ายง่ายๆ <laughs> มีกับข้าวมีกับข้าวมี อ่ามีมี
กินแล้วเหรอ
เรามาดู ท็อปทอดไข่กันดีกว่าครับนี่ กองอำนวยการกองอำนวยการตามหาอนุพัฒน์ตามหาอนุพัฒน์ให้ด้วยเนื่องจาก เจ้านายจะทอดไข่จะทอดไข่ อ๋อ
ลืมหมูไม่มี
นี่มองมอง มาแล้วมาแล้ว ครับนี่ครับ มาเทนครับมา
อ๋อพี่ยาเอาไอ้นี่มาแล้วกลัว กลัวแล้วก็
นิมิตใหม่หกสิบสี่ทับสี่ครับนิมิตใหม่หกสิบสี่ทับสี่นะครับนะ รอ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 
ที่ไหน
ใครนอนบ้าง
พี่ท็อปก็นอน
เสื้อผ้าเขาไม่มี
สวัสดีครับ
เขาไม่ได้เอาไปมา
พี่ยาสวัสดีค่ะ
พี่ยา
พูดเป็นเล่นแล้วบอกนอน
เดี๋ยวก็รู้จริง
ข้าวเลยไข่
ใครจองมา
มากินไข่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์กันค่ะ ใช่สามห้องมีจองสาม
โอเคครับ
อ๋อจ้า เดี๋ยวกลวยลงให้พี่ตรงนู้นนะ เฮ้ยตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวตั้งแต่นู้นเลย กลวยกลวย
รวยนะครับ
ดูปากนะคะดูปากนะคะ
ดูปากนะครับ
นี่ทีเด็ดครับ คนนี้เก่งจริงครับกลางวันทาสีตกเย็นทอดไข่ นะ เดี๋ยวดึกๆมีทำขนมเชื่อผมดิ นะ
น้ำเปล่าครับพี่
ฝาขาวไอ้ฝาเขียว
ฝาเขียวฝาเขียวไข่บินนะนี่ เอฟ ซี ตัวจริงไข่บินนะไข่บิน นะครับ อยากกินไข่ทอดน่ารัก พรุ่งนี้พรุ่งนี้ถ้าใครมาเพื่อเผื่อจะได้กินพรุ่งนี้ใครมาเพื่อเผื่อจะได้กินไข่ด้วยนะอ่า
อ่านี่ไง
ผมไม่พอผมไม่พอมาก่อนดิ แม่แปลอะไรมา อ๋อ
นี่อ๋อจะมาแล้วครับเขาไม่ได้ไปไหนเขาไปทำงานมา
เอาเนื้อเนื้อ เอาอะไรอีกพี่
ใช่ใช่ ทำไมเข้าไม่ได้เหรอ
ไม่เดี๋ยวจะไปติดไงติดอะ ใช่ไหมจ๊ะ เอาไปเติมแกง
ยังรักกันอยู่ป่ะ
รักรักที่สุด
ขยันพูดซะด้วยนะ
เปิดแก๊สไปเบาๆเลยเปิดแก๊สไปเบาๆ
ตกใจหมด
บังโดรอเลยบังโดรอเลย รอไข่
ไว้ในเต็นท์นั่นแหละ
อาทิตย์จะหันตูดบ่อยเดี๋ยวโดนบล็อก โอ้โหสองช่องโดยแป๊ะหมดเลย
เอาหน่อยดิ ต้องหามีดเจาะแล้ว เออเก่งมากนะเลือดสาด
แดงแจ๋เลยพี่
เก่งมากเลือดสาด อ๋อ
แม่
อุ้ยมีอะไรมาแจ๊
แม่ฝากมา แม่น้องฝากมา
จะฝากมาทำไมอ่ะ
กล้วยกล้วยนี่ดูหน้าดู
เอาหมายพี่ทีดิทีดิ
อะไรอะไร
เออไส้กรอกไก่กับกับกับกล้วยทับกล้วยทับกล้วยทับพี่วันนี้นะดูแลด้วยนะโอ้โหไข่เป็นหม้อ
อุ่นนะ
ไม่รู้เลย
ไมโครเวฟไมโครเวฟเรา
นี่เหรอ
มีรถ รถของเรามี
น้ำใส่หน่อยรถแม่ก็มี
เราแม่เดี๋ยวขยับเลย
ฮะขยับไม่เป็นไรก็โอเคคอยดูมีคนเฝ้า
ไม่มีมีพวกคนเขานั่งกันตรงนั้นเดี๋ยวเขานั่งกัน เราเรา แล้วเสื้อผ้าไปเบียร์ เขากลับบ้านหมด มากินได้
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ครับครับกลับก่อนครับเฮ้ยไปกินข้าวก่อนแล้วกินแล้วครับ
กินทั้งวันแล้วนี่
อ้าว
เป็นไงพี่ถั่วดำครับ ถั่วดำโคลิเซียมนะครับนะ
แกงเขียวหวานไหม
ไม่มาไม่มาถั่วดำมาก่อน
แล้วอยู่เพื่อเขาอ่ะ
ไม่มีห้องพี่ห้องเต็ม ถามแล้วห้องเต็ม
นอนปะล่ะ
นอนกับแม่ลูก
นอนเปล่านอนเปล่าไม่กลับไปนอนบ้านป่ะ
ไปนอนแม่ไปนอนเลยนอนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกัน
ล้มไปแหม
ขยันซะด้วยนะ ถ้าทางผ่านครับ ถั่วดำโคลิเซียมอร่อยจริงนะครับอร่อยจริงอร่อยจริง ก่อนกินข้าวต้องตบหวานก่อนพี่ท็อปบอกต้องหวานนิดนึง
พักรอแป๊บเดียว
ช่างกินน้ำได้เลยมีอะไรกินหยิบกินได้เลย รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงช่างรอแป๊บนึง
รอไข่บินแป๊บนึงนะจ๊ะ
เฮ้ยจบไปละ
มีอะไรเนี่ยผมหิวปัง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ไปยังจบยังจบยัง ไปปะ
เดี๋ยวแล้ว
แต่เอาเสื้อผ้ามาป่ะ
ไม่ได้มาเขาก็ไม่ได้มา ผมออกมาแต่เสื้อไม่เป็น
ผมผมไม่อยู่นี่ผมไม่อยู่ในตู้
ไม่นะลูกพี่เอามาว่ะ
ไม่ได้มา
นั่น
เจ๊ไงเจ๊เจ๊เนี่ยเจ๊
อืม
เล่นไปเล่นไป
เล่นไฟหน่อยจ้าแม่โคจ๋า
กระทะกระทะฝรั่งก็สวยจะตาย
บอกเอาเอาตัวใหญ่เลย
ผมไม่สวย
โอ้สวยมากเลยมีคนอยากดูมีคนรอดูรอดู นี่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 ให้ดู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 เป็น น้ำจิ้มหล่อไหมครับ หล่อไหมครับนี่ ทาเองนักเลงพอนี่ครับข้างสี กำแพงพรุ่งนี้ใครมาใครมาที่ร้านได้เจอแน่นอนครับกำแพงครับ
กระบวยครับเสีย
ไม่ได้ครับมุมนี้ไม่ดีครับ
ห้ากระบวย ห้ากระบวย
อันนี้ไม่ใช่ตะหลิวธรรมดาเขาเรียกตะหลิว
ไม่ใส่เป็นกระบวย
อืม ทั้งวันไปไหนมาเออใส่ไม่เต็มกระบวย ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ลูกพี่กำลังทอดไข่
ไปพี่
ลูกพี่กำลังทอดไข่
ตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้น
นี่ไข่
ไม่กลับไม่ ไม่กลับนะครับไข่ไข่ไข่รุ่นนี้เดี๋ยวดูครับดู
ไม่มีเหรอ
ขอหลิวเล็กหน่อยตะหลิวไปพินิจตะหลิวเล็กตะหลิวเล็กหน่อยตะหลิวใหญ่ไม่ไหว มันมันมันไม่ถนัดไม่ถนัดมันไม่คล่องมันมันช้า เร็ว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 วิ่งหน่อยพินิจวิ่งหน่อย เบาไฟไหมหรือไม่ต้องเบา
อยู่ที่เนี่ยอยู่ที่นี่
เร็วเร็วเร็ว
นิมิตใหม่ที่นี่ที่ไหนอ่ะนิมิตใหม่
นิมิตใหม่
เบาไฟนะว่าพี่คม เบาไฟ
นอนที่เนี่ยแหละ
พี่เบาแล้วเบาไฟ
เออ นอนกลางดินกินกลางทรายเนี่ยแหละ
นี่อะไร ใส่ด้วย
ฮะ
ให้ลูกพี่
นี่
โอเคพรุ่งนี้เจอกันนะ
ลิ้นลิ้นฟ้าลิ้นฟ้าต้องกินกับ
ไข่บินแล้วก่อน
โอ้โห
โอ้โหตะหลิวกับกระทะก็เข้ากันจริงๆเลย
นี่
อันนั้นก็ใหญ่ไป
นี่
ได้กลิ่นกันไหมคะ ทางบ้านได้กลิ่นกันไหมคะหอมมากเลยค่ะ
เอฟ ซี บอกจะเก่งทุกอย่างไม่ได้นะครับ
โอเค
เดี๋ยวตลาดเปลี่ยนนายเปิดขายไข่เจียวอย่างเดียว
ไข่เจียวข้าวสวยไข่เจียวข้าวสวยอย่างเดียวเลย
ไข่เจียวบุฟเฟ่
อ๋อ
เป็นไงครับ
อนุพัฒน์ไปไหนเนี่ย
ร้อนๆจับร้อนๆเลยเป็นไงครับ
อนุพัฒน์ไปไหนเนี่ย
เป็นไงครับ
อะไรอะไรอยู่
ร้อนๆเลยนะครับ จับร้อนๆใส่ปากเป็นไงครับ ผมบอกแล้วว่าของแท้
บอก น้องๆมาเลย
มาเลยลูกมาเตรียมตักข้าวเลย
ข้าวเลย
ไข่เจียวร้อน
เรียกเรียกเรียกช่างเรียกช่าง
โอเครู้เรื่อง
หอมจริงหอมจริงหอมจริง
ห
หอมจริงหอมจริงหอมจริงผมอยากให้ดูหอมจริงหอมจริง ไม่ได้โม้
ก็นี่ไงป๊อกอยู่นี่ไง
กินลอดไปในโทรศัพท์เลยไหมคะ
หอมจริงหอมจริงของแท้ของแท้โอ้โหขอบคุณ ห้าพันหกร้อย คนดูนะครับดูพี่บินทอดไข่นะครับ
ใครจะประมูลเสื้อตัวนี้ไหมคะ
ไม่ เอาแยะหาเรื่องแยะหาเรื่องแยะ หาเรื่องให้นี่หาเรื่องให้คนประมูลเครียดเนี่ย
ข้างหลังอะเลยแต่งเติมสีสันเองนะคะสวยมาก
โฟมกับข้าวไอ้กับข้าวไปไหนหมด
กองโฟมอ่ะพี่
ในพรุ่งนี้เรากินกะเพราจ้าเรากินกะเพราเลยเรากิน
ไปดูข้าวด้วยข้าวเยอะไหมข้าว
ข้าวมีเยอะค่ะในหม้อใหญ่ก็มีพี่
กล่องพี่เนี่ยกล่องเสื้อผ้าไอ้กล่องเนี่ยกล่องหมูไอ้เนี่ย ไม่ใช่
อยู่ในบ้านนะพี่
บ้าน
ครับผม
ในรางผ้าห่ม
ไม่หนึ่งไม่หนึ่งมา
ทีเด็ดทีเด็ดอ่า ไม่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 คุณจะประมูลไม่ได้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 
ช่างเขา
ดูข้างหลังแล้วจะรู้สวยมากนะคะสีสัน
ไม่ได้ไม่ได้
ตัวเดียวในโลก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โห นี่ครับ ข้างหลังข้างหลังนี่ผ่านผ่านอะไรมาเยอะนะผ่านอะไรมาเยอะนะครับ ประมูลกางเกง ไม่ไม่ได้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  บางครั้งบางครั้งคุณก็ต้องเก็บไว้เขาใส่บ้าง คุณจะเอาทุกอย่างจากเขาไปไม่ได้
เที่ยวอะไรครับ
อ่ะลูกไข่เจียวร้อนๆเลย
ไข่เจียวมาก
ระทะกระทะที่สองนะครับกระทะที่สองนะครับ พรุ่งนี้กระทะนี้อาจจะเป็นกระทะที่ผัดกระทะกะเพราก็ได้เดี๋ยวดูกันนะครับ
เอาข้าวไปดิข้าวมันน้อยไปเปล่า
มีจ้ะ
ใจเย็นนะครับคุณแอนใจเย็นขอบคุณนะครับ
ข้าวเหนียวเนี่ยวางข้าวเหนียวไว้ผมก็จะกินข้าวเหนียว
มีข้าวเหนียวด้วยข้าวเหนียวด้วยทุกคนไปดูข้าวเหนียวเขาหน่อยผมไปดูข้าวเหนียวเขาหน่อย
เอาเอามาวาง
ไปเขาหน่อยไปดูดิไปดูเขาหน่อย
ข้าวเหนียวก็มีนะจ๊ะ
ข้าวเหนียวก็มีนะครับ ไข่เจียวทีเด็ดครับนี่ ทอดอย่างนี้ไม่มีด้านทอดอย่างนี้ไม่มีด้านนะครับ
ข้าวเหนียวก็มีนะจ๊ะแม่มันไหลนะ
เนี่ยข้าวเหนียวถั่วดำเนี่ย
ข้าวเหนียวถั่วดำก็มีไว้กินดึกๆหน่อย
ถั่วดำ
ไว้กินดึกๆครับ
ข้าวเหนียวถั่วดำไว้กินดึก
เก่งทุกอย่างครับประมูลใจครับประมูลไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุณจะมาเอาใจเข้าไปไม่ได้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  เก่งเก่งทุกเรื่องครับยกเว้นเรื่องเดียว ยกเว้นเรื่องเดียวยกเว้นเรื่องเดียว ทุกคนรู้ทุกคนรู้ เก่งทุกอย่างครับเจ้านายผมเก่งทุกอย่างยกเว้นเรื่องเดียว
แผงเดียวหรือสองแผง
อำเภอเลยนะ
มันหนาเลยอ่ะ
ใส่เยอะครับ
เนี่ยหนาขนาดนี้
อำเภอแม่สายนะผมบอกตรงๆนะเขื่อนทางพม่าเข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 าน่าจะไม่มีแล้วเพราะมันพังลงมาแล้วนะพอน้ำปุ๊บมันก็เหมือนเป็นร่องเขื่อนพอตกนิดเดียวก็ท่วมแล้วนะระวังระวังกันด้วยแล้วกันนะ สำหรับแม่สายนะแม่สายนะ
ไข่เจียวก็ตักได้จ้า
ทานได้เลยนะครับ
นี่เลยนะไข่เจียว
ไม่กล้าจีบ จีบก็ยากครับเพราะว่ารัก ไม่กล้ารักใครแล้วนะพี่ท็อปไม่กล้ารักใครแล้วนะ คาดหวังเพราะจะได้ไม่ผิดหวังไงครับ อยากดูเปลี่ยนนางยังไม่ลงจากรถเลยยังไม่ลงจากรถเลย เปลี่ยนนางมานะพรุ่งนี้ดีกว่าไปดูพรุ่งนี้พร้อมกันเลยนะพรุ่งนี้พร้อมกันเดี๋ยวได้ดูพร้อมกันเลยเปลี่ยนนาง
กูสงสารตะหลิวมากขนุนก็ยกไปกินได้นะลูกขนุนก็ยกไปเลย
อ่าพริกศรีราชา
ขนมที่บ้านอร่อยมากหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ หวาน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  หวานทุกลูกอ่ะแต่ถ้าวางลงพื้นวันนั้นไม่มีลูกดึงพี่ที่วางลงพื้นอ่ะไม่มันโดนมันโดนไอดินก็มามันดูดซับไปเลยไม่ค่อยหวาน แต่หวานทุกลูกไอเอาไปสองลูกหวานลูกหนึ่งหวานเจี๊ยบเลย
เลยครับเต็มที่เลย
ไม่เขินพ่อครับไม่เคยเขินคนเดียว ข้าวก่อนครับเอาข้าวให้คนทานก่อนไม่ต้องห่วงลูกชายแม่พรรออยู่ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องมีหรอกของแฟน <laughs> อย่าพูดแบบนี้
ขอกุ้งครับขอถาด
มาไปเดี๋ยว
ที่แล้วพี่กุ้ง
บอกปุ๋ยปุ๋ยต้องห้องยายพรห้องนึงนะ โรงแรมอ่ะ อ่า
ขอถาดไข่เจียวด้วยจ้ะ อยู่ไหนจ๊ะ มาเติมไข่เจียวกันจ้ะ
เขาตักอยู่
เท่ไหมเท่ไหม
ขอกินก่อนครับ
ลิ้นฟ้าลิ้นฟ้า
ของเรานุ่ม
นิ่มๆครับ
เดี๋ยวดูก่อนครับเดี๋ยวดูก่อน
มันต้องยิ้มไม่ได้
เขาต้องกลับบ้านยังไงพี่ท็อปก็ต้องกลับบ้านไม่มีเสื้อผ้ามา
นุ่มๆอ่ะ
พี่ท็อปก็ต้องกลับบ้านเพราะไม่มีเสื้อผ้ามาครับ
คุณเนี่ยแอบดูเหรอคะ
จูเนียร์จูเนียร์ เฮ้ย
ไข่แล้วหน
เอาอะไรมาเอาอะไรมาส่งซื้ออะไรมา คืออะไร
ไปกินเนี่ยครับไข่บิน
ใครบิน
กินข้าวเหนียวอร่อยเลย
ข้าวเปล่าก็อร่อยด้วย
มีจ่าบอง
ไก่หมดยังไก่หมดยัง
ดูได้พักได้พักเมื่อวานได้พักเมื่อวานพี่ท็อปกลับมามาเครื่องนะครับ ได้พัก
เจียวนะครับข้าวเหนียวนะครับมีเจียวบอง
ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ ขอบคุณนะครับพ่ออยู่นี่อยู่ อะไรนะ จะอยู่กับน้องได้กี่วันตอนนี้น้ำท่วมสุโขทัยอีกแล้วท่วมแล้วเหรอครับเมื่อวานเขาอุดแล้วนะเขาอุดแล้วนะ
ผมก่อนได้ครับเพราะผมเอา
ระวังไว้ก่อนเลยไปเดี๋ยวเขาตักไปเขาตักก่อน
ไม่กลับไม่ได้กลับเดี๋ยวถามพี่ท็อปก่อน
ตักเลยครับร้อนๆไข่เจียวตักไปเยอะ
มาแล้ว
ไหลไหลเทียมทาน กล้วยกล้วยบดชีขายดีตอนค่ำมาถึงสองยามถั่วดำขายดี
เล่นช้าพี่เล่นช้าเล่นช้าเล่นช้า
วันที่เก้าไปไปไหนนะ นี่ไงอ่าวันที่เก้านะ โอ้โหนะ
คุณพรพิมลบ้านไทยคุยเที่ยงครับ
ๆช่วงบ่ายพี่ก็ประชุมเรื่องงานเลย ใช่ป่ะประชุมเรื่องงานเรื่องละคร
วันอังคารต้องไป วางตัวคนแล้ววันอังคาร
อะไรนะ
วันอังคารไปวางตัวบ่ายสองโมงวันนี้ลูก
เรียบร้อยนะครับสองกระทะพอนะครับสองกระทะพอกินเลยนะครับ
โอ้สองกระทะหก
สองแผงอ่ะ
สองแผงหกสิบใบ
หกสิบใบอ่ะ หกสิบใบอ่ะ